จากการที่มันโจมตีว่าเรา ไม่เสียภาษีเนี่ยก็เนี่ยครับก็ชี้ให้เห็นคือบางทีคนไม่ เขาไม่ได้เข้ามาศึกษา หรือเข้ามาดูข้อมูลของเราจริงๆไงฮะแล้วก็ ไปฟังไปเอาข้อมูลบางอย่างจากภายนอกซึ่งไม่ได้มีข้อเท็จจริงไงฮะ
ก็สำรวจครับ
อันนี้มาโจมตี
จะได้เห็นว่าเป็น ไม่ได้ปลอม
ผมว่าเราเป็นบริษัทเดียวเลยนะที่เวลาเสียภาษีแล้วเราเอาใบเสร็จเสียภาษีเนี่ยโพสต์ลงไป
สำนักปีครับตัวนี้เป็นสำเนาของปี56ปีล่าสุด
บนโซเชียลด้วยนะ ไอ้ที่เขาเอาไปโพสต์อ่ะ เอาอะไรนั่นคือสิ่งที่เราอ่ะเป็นคนเอาไปโพสต์เองอ่ะเพื่อแสดงให้เห็นว่าเราอ่ะเสียภาษี ไอ้ข้อมูลที่ผมเห็นเขาลงในพันทิปอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นคือสิ่งที่เราอ่ะเป็นคนเอาพวกเนี้ย โพสต์ลงไปเพื่อยืนยันว่าเราเนี่ยมีการเสียภาษีถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมีการหักภาษีหน้าที่จ่าย และนำส่งสรรพากรทุกเดือน ทุกเดือนเพราะฉะนั้นถ้าไปถามที่สรรพากรจะมีตัวเลขเลย สรรพากรยังโอ้โหทำไมสมาชิกเราบริษัทเราเนี่ยเสียภาษีเยอะจัง ก็คือเราไม่เคยคิดจะเลี่ยงภาษีไงแล้วเราก็บอกสมาชิกทุกคนว่าการทำธุรกิจอย่างเงี้ยนะครับหัวใจสำคัญคือเรื่องเนี้ยคือหัวใจถ้าเราเลี่ยงหรือเลี่ยงภาษีแม้แต่นิดเดียวมันจะกลายเป็นจุดอ่อน ให้คนมาโจมตีเราทันทีเพราะฉะนั้นเราจะ ต้องระมัดระวังเรื่องนี้
อย่างที่เกิดขึ้นนี่น่าจะเป็นความเข้าใจผิดในเงื่อนไขของการทำธุรกิจ
แล้วก็มันคือมันการ เงื่อนไขการทำธุรกิจถ้าสมัครอย่างเดียวมันก็ไม่สามารถได้เงินอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น ธรรมดาธรรมชาติของขายตรงอยู่แล้ว ซึ่งของเราเนี่ยก็มีการภายใต้กฎหมายพรบขายตรงมันไม่ได้ว่าโอเคถ้าท่านมองกันในเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์ถ้าไปเอาขายตรงไปดูตามพระราชกำหนดกู้ยืมเงินมันก็จะเกินอัตราส่วนตลอด
มันมีการขายสินค้าไงคือมันไม่ใช่เป็นการเอาเงินมาฝากแล้วก็ได้เงินผลตอบแทนแต่มันคือการขายสินค้าเพียงแต่สินค้าของเราเนี่ยคือ
ใช่
แอปพลิเคชัน IDS ซึ่งสคบก็ระบุไว้เรียบร้อยแล้วสินค้าเราคืออะไรใช่ไหมสคบระบุเรียบร้อยแล้วสินค้าเราคือแอปพลิเคชัน IDS
ซอฟต์แวร์
นะครับ
และซอฟต์แวร์เราเนี่ยมีการมีเขาเรียกว่าอะไรมีจริงๆอยู่ที่กสทชที่
กสช.
ซึ่งสามารถไปตรวจสอบได้ว่าระบบเรา เข้า